สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน เพื่อนๆคะวันนี้หญิงมอมีผักแปลกๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะไม่รู้จักผักชนิดนี้นะคะ หรือหลายๆท่านก็รู้จักแล้วและชอบกินผักชนิดนี้อยู่ ผักชนิดนี้ชื่อว่าสะแลค่ะ สะแลเป็นอาหารพื้นบ้านหรือจะเรียกว่าผักจากป่าก็ได้ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ จะมีให้กินในฤดูหนาวนะคะ เราจะใช้ดอกอ่อนของสะแลมาแกงหรือมานึ่งกินค่ะ ลักษณะของสะแลมีสองแบบ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะแลป้อมกับสะแลยาวนะคะ ส่วนที่หญิงมอนำมาเสนอคลิปนี้ก็คือสะแลป้อมค่ะ สะแลป้อมมีลักษณะเป็นรูปกลมๆ เวลาที่เราเอาสะแลป้อมมาทำอาหาร ต้องใช้เวลานานหน่อยนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นสะแลยาวจะมีลักษณะคล้ายตัวหนอน เนื้อจะนุ่มกว่าสะแลป้อมค่ะ ชาวบ้านนิยมเอามาแกงใส่กระดูกหมู ใส่ปลาแห้ง หรือใส่ปลาสด อย่างเช่นปลาดุก ปลานิล ราคาของสะแลจะค่อนข้างแพงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สะแลกำลังออก ราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หมอพื้นบ้านใช้เปลือกต้นสะแลและใบสะแลต้มน้ำให้ดื่ม แก้อาการบวมจากการเป็นโรคไต น้ำเหลืองเสีย เป็นผักช่วยปรับระบบการย่อยอาหารรักษากรดไหลย้อน รักษาโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ ต้นสะแลขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดก็ได้ แต่ให้ผลช้า ส่วนมากชาวบ้านจะนิยมใช้วิธีตัดกิ่งไปชำค่ะ สำหรับคลิปนี้หญิงมอจะนำเสนอแกงสะแลใส่กระดูกหมูนะคะ เครื่องปรุงของน้ำพริกก็จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ เมล็ดผักชี กระเทียม น้ำปลาร้า และมะขามเปียกค่ะ บางคนก็จะใส่มะเขือเทศไปด้วยนะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไป เคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อย จากนั้นจึงใส่น้ำพริกที่เราโขลกเสร็จแล้ว เมื่อใส่น้ำพริกเสร็จจึงใส่สะแลและน้ำมะขามเปียกตามไปค่ะ คนให้น้ำท่วมสะแลตั้งไฟอีกสักแป๊บหนึ่ง พอสะแลสุกแล้วเราถึงปิดไฟพร้อมที่จะตักเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของแกงสะแลใส่กระดูกหมูสูตรหญิงมอ รสชาติอร่อยไม่แพ้สูตรใดๆเลยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ